สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องหนูเมย์ Channel นะคะ พอดีไปเซเว่นมาก็ไปเจอเจ้าตัวนี้มา มาม่าโอเคนะคะ ได้มาสองรส ได้รสเผ็ดแล้วก็รสไข่เค็มนะคะ ได้มาสองห่อใหญ่เลย แต่ว่าเราก็จะแบ่งกินนะคะ กินวันเดียวคงไม่หมด อันนี้รสไข่เค็ม ขอเวลาไปลวกมาม่าก่อนนะคะ แป๊บนึง แท้แดนลวกมาม่าเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้เส้นสองรสชาติ เราก็จะมาปรุงกันเออตัวนี้จะเป็นรสเผ็ด ก็จะมีเนี่ย เจ้าถุงแดงๆที่เป็นเครื่องปรุงนะคะ เรามาดูหน้าตาของมันกันดีกว่า มาม่านี่ก็ราคา สิบห้า บาทนะคะ หาซื้อได้ตามเซเว่น โรบินสัน หรือว่าห้างสรรพสินค้าต่างๆก็มีแล้วนะคะ หมูเมย์ก็ซื้อมาแพ็คใหญ่เลยนะคะ มาไว้เผื่อขี้เกียจออกไปซื้อหลายรอบ ตัวนี้ก็เป็นผัก ผักอบแห้งนะคะ ก็น่าจะมีหอม มีแครอท ก็ใส่ลงไปเลย ซองแดงๆนี่น่าจะเป็นซอสเผ็ด ซอสเผ็ดเกาหลีนะคะ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นยี่ห้อของคนไทยนะคะ ก็คือยี่ห้อมาม่า มาม่าโอเค โอ้ เป็นน้ำซอสสีแดงเลยนะคะ มาดูกันว่าจะเผ็ดมากน้อยแค่ไหน วันนี้หมูเมย์ก็จะพากินสองรสเปรียบเทียบกันดูนะคะ อีกรสหนึ่งจะเป็นรสไข่เค็มนะคะ แต่ว่าตอนนี้เรามาปรุง มาปรุงรสเงี้ยว เรามาปรุงรสมาม่าเกาหลีกันก่อนนะคะ รสฮอต ก็คือรสเผ็ด
ค่ะ สังเกตได้ว่าก็จะเห็นสีเป็นสีแดงๆ สวยเลยนะคะ แต่รสชาติกินได้ไหมอีกเรื่องหนึ่ง ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ว้าว พอมันเข้ากันสีมันก็จะออกอย่างนี้นะคะ
สีแสบ แสบแน่ๆค่ะ คิดว่า มาดูที่รสที่สองกันบ้างนะคะ รสที่สองก็เป็น น้ำลายไหลเลยอยากกินมาก <laughs> ตัวนี้เป็นซองน่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นผงไข่เค็มอะค่ะ ตัวนี้ก็เป็นซอสมัน ไหนมาดูหน้าตา ค่ะ ซอสมันเหมือนน้ำมันพริกเผาอะค่ะ ก็จะเป็นเหลืองๆส้มๆนะคะ
มาดูผงในนี้บ้างนะคะว่าจะเป็นยังไง โอ้ มันคือผงไข่เค็มนี่เอง จะบอกว่าปรุงไปก็น้ำลายไหลไปนะคะ หิวแล้วค่ะ อืม เพื่อนๆหิวก็ไปซื้อได้นะคะ เซเว่นเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย โอเคค่ะ แล้วก็จะมาคลุกคลุกรสซอสไข่เค็มกันนะคะ
ค่ะ มาม่าไข่เค็ม พอคลุกก็จะเป็นสีเหลืองน่ากินเลย แต่ว่ารสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะคะ
เห็นไหมคะทำไปก็กลืนน้ำลายหิวมากเลยค่ะ หิวละ เพื่อนๆนะคะ ถ้าดูเวลาดึกๆต้องหิวแน่ๆเลยค่ะ หนูไม่เชื่ออย่างนั้น พร้อมแล้วค่ะ เริ่มจากเริ่มจากรสเผ็ดก่อนดีกว่านะคะ เดี๋ยวตัวนี้เอาไว้ดับเผ็ดดับร้อน
พร้อมค่ะ ลุย เอารสนี้ก่อนนะ อืม ถามว่าเผ็ดไหม ถามว่าเผ็ดไหมก็ มันยังไม่รู้สึกนะคะ แต่ก็เริ่มเผ็ดแล้ว แต่ว่า เมย์ชอบที่เส้นมันนุ่ม นุ่มมากๆ อร่อยค่ะ ใช่ค่ะ ต่อเลยนะคะ อืม อร่อยค่ะ สุดยอด ไปลองได้นะคะ อีกรสหนึ่งนะคะก็ เป็นรสไข่เค็ม เดี๋ยวมาชิมกันนะคะว่าจะเป็นยังไง แต่ตอนนี้เริ่มเผ็ดแล้วค่ะ
อืม อืม
รสไข่เค็มก็ จะมันๆนะคะ ก็ได้กลิ่นไข่เค็มที่เป็นไข่แดงเค็ม อร่อยค่ะ อร่อยทั้งสองรสเลย สรุปแล้วก็คือสองรสนี้ถูกใจเมย์มากค่ะ ไปกินกันต่อเลยนะคะ อืม อืม ส่วนตัวชอบเส้นแบบเส้นเหนียวมากๆค่ะ เหนียวนุ่ม ต้องลองค่ะ ต้องมีติดบ้านแหละ ให้ใจไปเลยค่ะ อืม อืม เลอะเทอะเลย สังเกตได้ว่าเหงื่อเริ่มออกแล้วนะคะ มันก็เผ็ดอยู่นะคะ แต่ว่ามันเผ็ดทีหลัง
อืมเผ็ดจริงค่ะ แต่ว่ามีความรู้สึกว่าเผ็ดแล้วมันก็เขาเรียกอะไรเผ็ดนัวๆอะไรอย่างเงี้ย
ขออนุญาตกินน้ำก่อนนะคะ ไม่ไหวแล้ว เหงื่อก็เริ่มออกซิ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 ก เขาเรียกว่าดำน้ำนะคะ เผ็ดจริงค่ะ เผ็ดที่หลัง แล้วก็มาต่อด้วยไข่เค็มนะคะ จงมีความสุขกับการกินนะคะ อืม อืม คือ มันกินสองรสแต่มันก็ยังติดรสเผ็ดอีกตัวนึง หมดแล้วนะคะไข่เค็ม อร่อยจริงๆค่ะ สรุปนะคะ สองรสนี้นะคะหมูเมย์ชอบรสนี้มากกว่าเพราะว่ารสนี้ ก็แซ่บค่ะแต่ว่า ก็กินเผ็ดไม่ค่อยได้ดูจากเหงื่อก็รู้นะคะ อืม หมูเมย์ชอบรสนี้ค่ะแบบมันๆอร่อยดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด subscribe กระดิ่งกิ้งกิ้งให้ช่องหมูเมย์ Channel ด้วยนะคะ คลิปต่อไปเจอกันค่ะไปกินอะไรกันค่อยมาดูกันนะคะบ๊ายบาย อะไรหมดแล้วค่ะ โหแบบแซ่บมากนะคะ ก็ติดตามช่อง เออ <laughs> อิ่มค่ะอิ่ม ก็ติดตามช่อง อ่าหมูเมย์ Channel ต่อนะคะว่าต่อไปเราจะไปกินอะไรกัน เดี๋ยวหมูเมย์จะพาไปกินค่ะ บ๊ายบายกดติดตามด้วยนะคะ